ดีครับ มาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อย บ่ว่าทางช่องเพจ ช่องยูทูบพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อ ที่พี่น้องเสียสละเวลาเข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำ ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมคลิปให้แต่คลิปของมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยพี่น้องเนาะ พอได้มีกำลังใจสู้ต่อไปจากคนบ้านนอกคอกนา สร้างช่องในเนาะ อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน วันนี้ได้เมนูเด็ด ยำวุ้นเส้นใส่ไก่ยอ ใส่เห็ดหูหนูขาว เผ็ดๆ ยั่วๆ แซ่บๆ นัวๆ นำกัน มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อ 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 บ่ว่าอยู่ทางไกลทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าพี่น้องอยู่ฝั่งซ้าย หรือว่าพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยเฮา หรือว่าพี่น้องขายแรงงานอยู่ต่างแดน ที่เข้ามารับชมคลิปให้มูลมีพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอย่างก็มีผักตะไคร้ มีบักถั่ว ที่อย่างน้อยไลฟ์สดพี่น้องโซ่นั่นน่ะ มีบักมะระขี้นก มีมะเขือตอร์ปิโด มาพี่น้องมาลงมือกันพี่น้องนะ บ่หลายอย่าห่าง อุ้ย หอมหอมหอมเครื่องเทศพี่น้อง หอมกลิ่นบักนาว ปื๊ด น้ำบักนาวสดจากสวน ซื้อเขาเจ้ากินบ่แซ่บเนาะ ไปกินเองทั้งอิ่มทั้งแซ่บ ผักมาเป็นสวนคือเก่าพี่น้อง มีวุ้นเส้นนำ มีไก่ยอ มีเห็ดหูหนูขาว อะไรจะขนาดนั้น ลืมฝากเข้ามาติดตามช่องเด้อพี่น้องเนาะ ตัวลูกชิ้นใส่น้ำ แซ่บ มาเร็ว มาเร็ว ม้วนผักใส่พี่น้อง มาพี่น้องมา อะไรจะขนาดนั้น ลูกน้องมากวนมัน ลืมได้ง่าย ลืมรายงานสภาพอากาศมื้อนี้พี่น้อง กลางคืนลมกระโชกแรง กลางเว็นมีลมไปปล่อยกะแดดจัด กลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องเน้นๆ <coughs> โอ้ ยาประคำพี่น้อง อย่างน้อยสั่นแต่สายขึ้นฉ่ายพี่น้องหลาย กับชีหอม ก็เลยเฮ็ดยำกินพี่น้อง จักหน่อยสูนบ่ได้พี่น้อง ผักหน้าฮ้อน ว่ามันแดดจัด FC เพิ่นทักหยังน้อยมาว่า คือบ่กินแบบคำใหญ่ๆ ตาสวดตาตุ่มคือช่องใหญ่ๆ เขาเจ้า โอ้ ตัวนั้นเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี่ของพี่น้อง แบบเกินไปเนาะ แม่นมาเว้าพื้นเขาเจ้า อันนี้กินให้ดูว่า คลิปแต่ละคลิปทำอะไรกิน พอได้เนาะพี่น้องหิวนำ อยากนำ บ่แม่นสิเฮ็ดแบบคือช่องใหญ่ๆ เพิ่นช่องใหญ่เพิ่นแม่นพี่น้องเอ้ย เขามากินก๋วยเตี๋ยวแบบ หมากพริกบ่แซ่บ น้ำพริกผงโอเวอร์เกินไป เขาเจ้าเทใส่จั่งใด เทแบบให้เจ้าของร้านปากบ่ออก คันสิเทใส่ปานจางหน่อย บ่าคือบ่มาเอาหมากพริกมากินเป็นสวนโลด นั่งกินแต่หมากพริกเด่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมีหยัง อย่างน้อยเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ดอก เฮ็ดได้ส่ำนี้ เฮ็ดพอมันบ่ได้หลายเนาะ แต่อย่างน้อยมันเห็นเขาเจ้าเอาบักพริกมานั่งกินเป็นกระสอบเด้อพี่น้อง บักพริกดิบ บักพริกสุก แต่พริกผงใส่เทใส่ก๋วยจั๊บ เขาเจ้าเฮ็ดโอเวอร์อยู่ แต่ตนเจ้าของร้าน บักพริกเป็นแพงพี่น้อง แต่ผักสลัด การเดี๋ยวจะมวนบ่ แต่มันเข้าปากบ่ลงพี่น้องเอ้ย บ่กินเอายอดวิวหลายคือเพิ่นดอกพี่น้อง อยากจะพ่อพี่น้องที่เมตตาสงสารเข้ามารับชม โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง ฝีมือมันตกพี่น้อง ยำ มันเก่า ทั้งแซ่บทั้งนัว นัวโดยน้ำปลาร้า นัวโดยน้ำปลาแดก ทุกคลิปอย่างน้อยเฮ็ดกับข้าวพี่น้องจะเฮ็ดกับข้าว ทุกคลิปอย่างน้อยเฮ็ดกับข้าวอย่างน้อยขาดปลาแดกบ่ได้พี่น้อง ไม่ได้ใส่น้ำปลา กกมันแซ่เผ็ด มันไปล้างเข้าตู้คือเก่าพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง พาข้าวหนึ่งแปน ปาด กินแล้วเผ็ดกลางคืนออกมา เอามามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินยำวุ้นเส้นใส่เห็ดหูหนูขาว ใส่ไก่ยอ ใส่ลูกชิ้นนำพี่น้อง เบิดความเผ็ด ความแซ่บ ความสุดยอดพี่น้อง บอกบ่ถืก มีผักสลัด มีชีหอมพี่น้อง มีผักบัว มีหมากถั่ว หมากมะระ หมากเขือตอร์ปิโดกับพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้อย่างน้อยจะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูหยัง จั่งมาติดตามรับชมกันได้พี่น้อง คันมักก็อย่าลืมกดติดตาม ถืกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พี่น้องเนาะ พอได้ย่ามยามเนาะ ย่ามอย่างน้อยปล่อยคลิปไปจะบ่ได้พลาดคลิปแต่ละคลิปพี่น้อง เผ็ดหลายเว้าบ่ถืกหรอกพี่น้องเอ้ย บาดนี้ <laughs> อันมาขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ